ชมต่อนะครับพี่น้องนี่ สิมากินมาเกานี่นะครับพี่น้องขั้นสนสะพายสิมาติดจังซี่นะครับ ติดกิ่งไม้ติดต่อจังซี่นะพี่น้องสิออกบ่ได้นะครับ แล้วก็สิ พอติดแล้วก็สิได้มานำหานะพี่น้องบางตัวก็หาเห็นบ่เห็นมันเมื่อยนะครับ เพิ่นก็เลยบ่สนสะพายนะครับ อีกอย่างหนึ่งว่ามันหลายนะพี่น้อง สนสะพายมันก็บ่ได้ลามเลี้ยงคือบ้านเฮานะครับ มันลามเลี้ยงคือบ้านเฮาบ่ได้นะครับ ก็เลย เป็นเหตุผลที่อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ว่า บ่สนสะพายนะครับ ผมเห็นงัวนะครับพี่น้องงัวเท่า ประมาณเท่าตัวหนึ่งนะครับงัวน้อย สวยนะครับตัวนี้ ย่างไปข้างหน้าเห็นแต่ท้ายนะพี่น้อง งามนะครับตัวนี้ เดี๋ยวท้ายดีนะครับ ระวังนะพี่น้องเตะไว้ไว้เลยเนี่ย อึบอึบ ข้างหลังก็มีนะพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ้ง นี่นะครับ เร็วเร็ว ย่างหันหัน เบิ้งสวงนะพี่น้อง สวงกะเต็มตัวใดตัวนี้น่าจะ ท้องนะพี่น้องถึงลูกกินนม นมย่านนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ <laughs> นี่นะครับแม่ใหญ่ๆเท่าโบสนะครับ ไปเร็วเร็ว ไปกินน้ำ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขาก็ทักมาม็อบได้นะครับพี่น้องครีมสูนเขาลูกประโคนะครับ เงินโอน220 บาทนะครับเก็บปลายทาง240 บาท ขวดหนึ่งเฮ็ดได้8 ถึง 10 ตัวนะครับ อายุที่เหมาะสมนะพี่น้อง3 มื้อ 5 มื้อฮอด45 มื้อนะครับเบิ่งที่ความแข็งแรงของงัวนะครับ ท่านแข็งแรงก็เฮ็ดได้เลยนะครับพี่น้อง บ่มีปัญหานะครับ กะตัดขนบริเวณรอบเขาออกนะครับแล้วก็กระดาษทรายแบบละเอียดขัดๆลูบๆจัก 5-6 เทื่อนะครับพี่น้อง บ่ต้องถึงกับเลือดซิบนะครับเพราะซึมๆนะครับแล้วก็ ป้ายนะครับ มักหัวแหลมกับป้ายยาวนะครับพี่น้อง จัดทรงได้คือกันนะครับ ถิ่มไว้20ฮอด30 นาทีนะครับแล้วก็เสร็จออกนะครับ ระหว่างที่ท่ากะพยายาม ล็อกไว้นะครับพี่น้องอย่า อย่าให้ มันไปเปื้อนหม่องอื่นนะพี่น้องมันสิกัดกินผิวหนัง แต่กะ อันนั้นคือเก่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวขนก็ขึ้นคือเก่านะครับแต่ก็พยายามระวังนะครับมันสิเป็นแผลนะครับบ่งาม อู้ตัวนี้ไหม เท่างามอีหลีนะครับเนี่ย เท่าโบดนะครับ นี่นะพี่น้องลักษณะบราห์มันนะครับ หูนะครับหูมาทางหน้าจังซี่นะครับ ลำตัวเนื้อหนังต้องหนานะครับลักษณะบราห์มันนะครับ บราห์มันนี่เบิ่งง่ายๆนะพี่น้องนี่ หูมาจังซี่นะครับเนื้อหนังหนานะครับ คันหูมาจังซี่ถือว่างามเลยนะครับ นี่คืองัวโบดนะครับพี่น้องโบดครบเครื่อง ดังดำขอบตาดำหูดำแข้งขาดำเพศดำแน่นอนนะครับนี่ ผิวหนังดำนะครับ นี่คือโบด 100% นะครับพี่น้องงัวโบดก็มีข้อดีก็คือใส่พ่อแดงก็ออกแดงนะครับใส่พ่อโบดก็ออกแดงได้นะครับเปอร์เซ็นต์ก็สิหน่อยก็ใส่พ่อแดงนะครับ ใส่พ่อแบบใดก็สิออกไปทางพ่อหลายนะครับพี่น้องนี่ก็คือข้อดีของงัวโบดนะครับเป็นอย่างคือแพงกว่างัวบ่โบดนะครับ หลายคนสอบถามเขามานะครับพี่น้องนี่ก็คือเหตุผลนะครับ มักนะครับ เดี๋ยวเกาให้นะครับ เดิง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 ไปอยู่สารคามบ่ ฮะ อยู่สารคามบ่ครับนี่นะครับขอบตา เชื่องนะครับผม งัวนะพี่น้องเวลาไปซื้องัวให้เบิ่งความเชื่องนะครับ ขั้นผู้ใดให้บ่าวม็อบเบิ่งงัวให้นี่อันดับแรกบ่าวม็อบสิเบิ่งความเชื่องนะครับงามบันไดบ่เชื่องก็บ่เอานะพี่น้อง ความเชื่องต้องมาก่อนนะครับ นี่ก็กินน้ำคลองนะครับพี่น้อง คลองน้ำไหลนะครับนี่ เริ่มมาออกันอยู่ในนี่แล้วนะครับ แล้ว ย่างมาแล้วนะพี่น้อง สระใหญ่ก็มีนะครับ สระใหญ่ก็มีนะครับแต่อันนี้เป็นน้ำคลอง <laughs> เริ่มคุ้นแล้วนะพี่น้องเนี่ย บองใสๆก็มีนะครับเนี่ย มีอยู่ข้างลุมกับข้างเทิงนะครับ เป็นคลองนะครับ นี่ ก็ตามภูมิประเทศนะพี่น้องงดดราม่านะครับเนี่ย บางคนอาจจะว่าน้ำคือบ่สะอาดน้ำสกปรกแท้นะครับพี่น้อง ก็กินตามภูมิประเทศนะครับ แต่ว่า มี สระก็มีนะครับพี่น้องแต่บ่ลงไปกินนะครับหม่องนี้มันโฮมน้ำนะครับนี่ ให้เบิ้งนะพี่น้อง อู้ตัวนี้ให้ลูกงามนะครับ อู้ลูกตัวแม่น้ำนะครับนี่ ที่เด็ดเลยนะครับพี่น้อง ที่เด็ดที่เด็ดนี่นะครับพี่น้อง หลังแตกเลยนะครับนี่ งัวบ่เคยกินหัวอาหารบ่เคย ตัดหญ้าให้กินนะครับพี่น้อง อู้ใหญ่แบบนี้ยัง กินนมอยู่นะครับพี่น้องให้เบิ้งบั้นท้ายนะครับ โอ้ตัวนี้แหละนะครับที่เด็ดนะครับ นี่ครับพี่น้องบั้นท้ายออกชัดเจนนะครับ นี่คือคำว่าบามันนะครับทรงลูกดีนะครับ ว่าที่พันธุกรรมดีแม่เหลืองนะครับพี่น้อง ให้ลูกออกมาขาวจั๊วะเลยนะครับ หน้าตาแข้งขา โอเคเลยนะครับเนี่ย กินดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง กำลังกินน้ำอีกนะครับพี่น้อง ตันทางนะครับพี่น้อง นี่ตัวนี้กำลังกินนมนะครับ มีสระอยู่นะครับพี่น้อง รุ่นนี้ก็มีทั้งเกรดพอพันธุ์นะครับพี่น้อง หรือ เกรดเอาไปช่ำขุนต่อกับ รุ่น4-5 เดือนนะครับพี่น้องก็ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับ 20,000 ต้นๆนะครับก็ เอาไปขุนนะครับบ่แม่นขุนนะพี่น้องเอาไปช่ำรออายุนะครับใครเขาขุนอีกทีนึงนะครับนี่รุ่นนี้นะครับ น่าจะ รออีกจักหน่อยนะครับพี่น้อง 20,000 ต้นๆนะครับคือ สายเลือดดีนะครับพี่น้องมีเลือดบามันนะครับพอเลือดลอยนะครับ พอไปเฮ้าไปเลี้ยงช่ำเรื่องเลี้ยงดีๆนะครับมันสิขึ้นหลายกว่านี้นะพี่น้อง แล้วงัวในฝูงนะครับเป็นงัวที่สุขภาพดีนะครับ แข็งแรงทนนะครับเพราะว่าไล่เลี้ยงธรรมชาตินะครับพี่น้อง นี่คือข้อดีนะครับท่านผู้ใดอยากได้ไปนะครับ กะ ไซนี่นะพี่น้องท่านเอาไป 20,000 ต้นๆนะบ่เกิน 23,000 นะครับรวมค่ารถค่าล่าบ่เกิน 25,000 นะครับ ให้เบิ่งแข้งขาหน่วยก้านนะพี่น้องหนังเนื้อหนังนะครับ ไปเลี้ยงไว้ปีนึงนะครับพี่น้อง จะขายได้ประมาณ 30,000 นะครับ 28,000 29,000 แต่ว่างัวอันนี้มันเป็นบามันครับพ่อไปเลี้ยงน่าจะอยู่ที่ 30,000 ต้นๆนะครับ 30,000 ต้นๆฮอด 35,000 นะครับราคาเนื้อ ไปเลี้ยงไว้จักปีน้อยๆนะพี่น้องอายุประมาณ 18-19 เดือนนะครับ กระดูกเนื้อหนังเขาสิมาหลายเลยนะครับช่วงนั้นสิพิษหูพิษตาเลยนะครับ นั่นคือ คำว่าบราห์มันนะครับพี่น้องไปจังซี่อาจกับงัวลูกผสมธรรมดาก็อาจสิบ่ต่างกันหลายนะครับแต่ว่าปลายทางนี่เนื้อสิหลายกว่านะครับพี่น้อง กะ ซื้อไป 20,000 ต้นๆนะครับพี่น้องขายอยู่จะ บ่เกิน 35,000 นะครับเต็มที่นะครับหรือ 33,000 นะครับ 30,000 ต้นๆนะครับประมาณนี้นะครับก็เลี้ยงอยู่ประมาณปีนะครับ กำไรก็ประมาณ 8-9 พันนะครับ ถึงหมื่นนะครับ ยังบ่หักค่าใช้จ่ายนะครับ ใส่นี่เอาไปเลี้ยงก็ บ่จำเป็นต้องให้หัวอาหารนะครับเพราะว่าเขาสิไปสร้างกระดูกนะครับ บ่จำเป็นนะพี่น้องเขาก็เลี้ยงหญ้าเลี้ยงฟางธรรมดานะครับแค่รออายุนะครับ เขาคุ้นไข่อัดหัวอาหารนะครับ นั่นคือเส้นทางนะครับในการเลี้ยงงัวกลางน้ำนะครับเขาเอิ้นงัวกลางน้ำนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะครับพี่น้อง ว่าพักเที่ยงให้เบิ้งนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเบิ้งกันคร่าวๆนะพี่น้อง เริ่มนอนแล้วนะครับพี่น้อง พายางเลาะลงไปเบิ้งที่เขากินน้ำนะครับ นี่นะพี่น้อง น้ำก็พอได้ดูดได้กินนะครับ นี่นะครับก็เป็นคลองไหลผ่านซื่อๆนะครับพี่น้อง นู่นข้างล่างหุ่นนะครับ นู่นนะครับพี่น้อง เกียรติเห็ดพอก็มีนะครับพี่น้อง 35,000 40,000 นะครับ พอพันกับ เพิ่นสิคัดให้นะครับพี่น้องเพราะว่าเกียรติเห็ดพอพันก็ต้องเป็นเลือดสูงนะครับเลือดดี แกงหัวใส่กัน นี่นะพี่น้องลงไปกินแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวม็อบสิถ่ายบรรยากาศ นอนเว้นให้เบิ่งนะครับพี่น้องนี่นะครับ หัวโล้นๆเกรดดีๆนะพี่น้อง ห่วงลูกนะครับ หลบเหลี่ยมดีๆก่อนนะครับนี่ตัวนี้เกรดดีๆนะพี่น้องเห็ด พอได้นะครับคุ้มฝูงกับแม่ บ้านๆน้ำบ้านนะครับ ไปเดี๋ยวลากันไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งบรรยากาศว่านอนเวียนเขาโฮมนะครับ สวัสดีครับ